ท่านนายกครับ การที่ท่านพยายามให้ต่างชาติ ซื้อคอนโดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อที่ดินได้หรือเช่าที่ดินระยะยาว นี่คือการขายชาติชัดเจนนะครับ ผมเคยทำหนังสือถึงท่านมาหลายครั้ง รวมทั้งถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง แต่เรื่องก็เงียบไปครับ ผมกลัวท่านจะทำบาปกรรมต่อประเทศชาติ เลยขอพูดกับท่านชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้ต่างชาติซื้อห้องชุดเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ปีที่แล้วปี หกสาม ซื้อห้องชุดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับในกรุงเทพ ปี หกสอง ซื้อเยอะหน่อยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนก่อนมีโควิด แล้วก็ปี หกหนึ่ง ซื้อถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เพียงแค่นั้นครับ เราไม่มีความจำเป็นต้องให้ต่างชาติซื้อคอนโดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในเมืองนอกนะครับ อย่างเช่นที่ประเทศจีน เขาให้ต่างชาติซื้อคอนโดได้ครับ แต่ต้องเป็นคนที่มีถิ่นพำนักที่นั่นมาเกินปีหนึ่ง และคอนโดเหล่านั้นตั้งอยู่บนที่ดินเช่า เจ็ดสิบ ปีเท่านั้นเองครับ ไม่ได้ครอบครองได้ชั่วกาลประวัติศาสตร์ ที่ไต้หวัน เขาก็บอกนะครับ ต่างชาติจะมาซื้อได้ก็ต้องอยู่ที่นั่นมาก่อน และที่สำคัญนั้น ไม่สามารถขายต่อได้ภายในเวลา สาม ปีแรกนะครับ ที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกง ต่างชาติซื้อได้ครับ แต่ต้องเสียภาษี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองไทยเราไม่เก็บครับ นอกจากนั้น มาเลเซียยังบอกนะครับ ต่างชาติมาซื้อได้เลยครับ แต่ต้องซื้อตั้งแต่ สิบห้า ล้านบาทขึ้นไป ไม่ใช่ซื้อแข่งขายแข่งกับชาวบ้านทั่วไปนะครับ แม้แต่ที่ออสเตรเลียเขาก็บอกต่างชาติซื้อได้แต่คอนโดหรือบ้านมือหนึ่ง มือสองห้ามซื้อ ดังนั้นถ้าต่างชาติซื้อมือหนึ่งไปแล้วจะขายต่อต้องขายให้คนท้องถิ่นเท่านั้น ที่นิวซีแลนด์เขาก็ไม่ให้ต่างชาติ ซื้ออสังหาริมทรัพย์เลยครับ ถ้าเราไปซื้อบ้านในอังกฤษในอเมริกา ซื้อได้ครับ แต่ต้องเสียภาษีที่เหลือสิ่งปลูกสร้างปีละประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินซึ่งเท่ากับราคาตลาด บ้านเราก็ไม่เก็บอีกเหมือนกันครับ การที่ต่างชาติซื้ออสังหาริมทรัพย์คอนโด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ขายชาติแน่นอน อย่าเห็นแก่นายทุนคนไหนหรือกลุ่มไหนนะครับ ต้องเห็นแก่ประเทศชาติ ผมยืนยันได้ครับ เพราะผมเองก็เป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังหลายประเทศนะครับ ที่เวียดนาม อินโด กัมพูชา เคยเป็นที่ปรึกษาในโครงการขององค์การสหประชาชาติหลายแห่ง รวมทั้งธนาคารโลก เอ ดี บี และเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ผมจึงรู้ดีครับ ท่านอย่าไปเชื่อพวกนายทุนนายหน้า หรือพวกนายทุนที่หวังขายตัวเองเพื่อประเทศชาตินะครับ